เรียกได้เลยว่ากลายเป็นเรื่อง viral มากในโลกโซเชียล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาเรียกว่าเรียกตำรวจมายกรถถูกไหมคะ
เกิดอะไรยังไงบ้าง อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเข้าบ้านไม่ได้แล้วเขาเคาะ
เออ
แล้วเขาจอดขวางประตูเลยดีกว่าไม่ใช่
อืม
ค่ะ
แค่หน้าบ้านมันประตูบ้านเลยแล้วก็ตัวเราเองอ่ะแค่คนยังเข้าลำบากเลยรถ
อืม
อา
มาเข้าไม่ได้ก็เลยให้ตำรวจมายกไปเลยเราติดต่อเจ้าของรถไม่ได้เลย
ค่ะ แล้วเรามีการคุยกันก่อนไหม ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องแบบนี้มาก่อนไหมคะ
เรื่องแบบเนี้ยมันมีมาตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่เลยเรื่องการจอดรถปิดบ้านเราเนี่ยเพราะว่าเรามาอยู่ใหม่เนาะ
อา ค่ะ
เราคิดว่าบ้านหลังเนี้ยไม่มีคนเราก็เลยแบบเข้าไปบอกในไลน์กลุ่มว่าเราออกมาอยู่แล้วนะบ้านหลังเนี้ยเราถ้าจะมาเข้ามาจอดอะไรเงี้ยมาขออนุญาตได้เลยแต่อีกคันเนี้ยมันไม่ใช่คนในหมู่บ้านก็เลยแบบ
อืม อืม ค่ะ อืม
อ๋อ ใช้เวลารอนานไหมครับ
ก็เลย
นานไหมคะกว่าจะได้รู้ว่าแบบเขามาจอด
4 วันที่เขาจอดอยู่ตรงนั้นอะประมาณ 3 ถึง
อืม
4 วันแล้วก็
อ้าวแล้วทุกวันแปลว่าก่อนนั้นที่เราเข้าออกเราก็เห็นเขายังจอดอยู่อย่างนั้นอยู่เลย
ใช่หนูอยู่หนูกลับมาจากต่างประเทศแล้วเขาก็ยังจอด
ค่ะ
อา
แล้วหนูก็นอนแบบวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านี่คิดว่าคนในหมู่บ้านเพราะว่าเรายังบอกเขาได้ให้เขาย้ายแต่มันไม่ออกอ่ะ
อืม ก็ยังเห็น
อา
อืม
เราก็เลยถามคนนั้นเขาบอกไม่ใช่เลย
ได้ถามใน LINE กลุ่มหมู่บ้านก่อนไหมว่าเฮ้ยรถใครหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ถามแล้วเขาก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูว่าไม่ใช่คนในหมู่บ้านเพราะว่าเขาจอดเสร็จแล้วเขาเดินออกไปข้างนอกเลย
อืม
แล้วก็ที่แปลกใจไหมว่าทำไมไม่ใช่คนในหมู่บ้านแต่เข้ามาจอดรถได้
อ๋อ
ไม่ได้แปลกใจมากเพราะด้วยความที่หมู่บ้านเรามันไม่ได้เป็นหมู่บ้านปิด
อา
อา
เป็นโซนหมู่บ้านที่รถเข้าออกได้ตามปกติอะไม่ได้มี
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ยามไม่ได้มีอะไร ใช่แต่เขาก็มีการเตือนกันว่าที่เราจอดไว้อะเพราะว่าเดี๋ยวคนจากข้างนอก
ทีนี้ อา
อืม
มาจอดในซอยเราก็ถ้าแกแสดงว่ามันเคยมีเหตุการณ์นี้มาแล้ว
ค่ะ อ
อืมื
ม
พอหลังจากที่เราโทรหาคุณตำรวจก็ยกรถเลย
ได้มีการยกรถ
ตอนแรกเขามาไกล่เกลี่ยก่อนว่าให้เราล็อกล้อเลยไหมถ้าเขาล็อกล้ออะถ้าเขาจะมาเอารถอะก็ต้องไปจ่ายค่าปรับที่สนก่อน
อ๋อค่ะ
แต่ว่าถ้าล็อกล้อแล้วเข้าไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้
อา
อา แล้วก็รถก็ยังอยู่ตรงนั้น
เออ ใช่ก็เลยคิดว่ายกไปเลยดีกว่าพี่เพราะหนูอ่ะเออรู้สึกว่าช่างจะมาทำบ้านแล้วเขาทำอะไรไม่ได้ไง
ค่ะ อื
ขนาดหนูเองอ่ะจะทิ้งขยะยังต้องเดินอ้อมรถเขาอ่ะ
ม อืม
เพราะมันหน้าประตูอ่ะมันไม่ใช่หน้าบ้านมันหน้าประตูอ่ะเหมือนหนูอยู่เนี่ยประตูอยู่ตรงเนี้ยมัน
เออ คือหน้าบ้านมันเป็นพื้นที่ของเรา
ใช่ มันไม่ถ้าไม่ใช่ของหนูก็ไม่ควรมาจอดอ่ะดูบอกกันนะ
เออๆๆเออ
ไม่ว่าตูบ้านของใครก็แล้วแต่อะ
เออๆ
ก็ไม่ควรมาจอดแล้วคนก็บอกว่าเออก็ไม่น้ำใจมีบอกกันสิว่าจะมาจอดไม่ว่าอะไรแต่คือ
อืม
อา
มึงมาแบบไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเลยเลยแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้ทิ้งเบอร์ติดต่อให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
และอย่างหนึ่งคือเขาล็อกล้อล็อกอะไรเขาล็อกเบรกมือ
อ๋อเบรกมือ
อาแล้วเบรกมือก็
เราเข็นไม่ได้ใช่ใช่
ใส่เบรกมือไว้ แล้วก็ได้มีการแบบว่า
เข็นไม่ได้
ติดตามติดเรื่องราวอย่างงี้ไหมคะว่าเขาไปเอารถคืนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ มีนักข่าวมาบอกว่าเอารถจากสนไปแล้ว ใช่
อ๋อเจ้าตัวรู้ตัวแล้ว
รู้ตัวแล้วว่าเอาไปแล้ว
แล้วมีการทักมาขอโทษหรืออะไรเราไหมคะ
อ๋อ
ไม่มี
อ้าว
เพราะว่าหนูเองก็ไม่รู้จากเขาเขาก็ไม่รู้จากหนู
อืมอืมอืมก็ปล่อยเลยตาม
อืม
ใช่แต่หนูบอกเขาไปแล้วว่า
เลยตามนั้น
บอกทางหมู่บ้านไปแล้วว่าถ้าไปเอารถให้ไปเอาที่สอนอได้เลยแล้วถ้าจะมาหาหนูหนูอยู่บ้านไม่เป็นไรหนูไม่ได้อะไรกับเขาเลยแค่รู้สึกว่าถ้าเจอตัวเขาหนูก็ถ้าเจอวันนั้น
อืม ค่ะ
เขาว่าเปลี่ยนหนูก็ไม่ได้ว่าใช่แต่พอมันเข้าออกไม่ได้
อ่า มันหลายวันเกินอะเนาะ
เออ
มันสร้างความรำคาญให้กับเรา
มันไม่ใช่ parking อ่ะมันคือหน้าบ้านอ่ะ
เออเออ
คุณพี่เข้าใจไหม
เออเออเออ
เออเออเออ
อะไรอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้พอหลังจากเกิดเหตุการณ์เนาะก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์แต่งตรงแต่งตัวอะไรเป็นไวรัลมากในโลกโซเชียล
เออเรื่องการแต่งตัว
เออ
รับนักข่าวตอนสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
มันเราเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ไม่เคยเจอกล้อง ไม่เคยออกข่าว
เออ
ก็แต่งให้เขาเห็นหน่อยว่าเราก็มีชุดนะ
แปลว่าเรามีคอนเทนต์ใช่ไหมเพราะเรามันก็ได้คอนเทนต์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ดูชุดที่บ้าน ใช่ ใช่ขนาดแบบในคลิปที่มันออกไปเนาะเรา
อ่า
ค่ะ
ยังต้องทำเป็น music เลยอ่ะ
เออเออเออ
เออเออ
ละครเวทีมาเลยใช่ไหมมันแค่บอกว่ามีคนมาจอด basic ไป
เอออ่ะก็เรียก
เออ
ถ้ารู้ว่ามาถามห้าหนูเปลี่ยนชุดมา
เอออ่ะก็เรียกได้เลยว่าเรื่องนี้ก็
ไม่วันนี้ก็อีกลุคหนึ่งนะตอนสัมภาษณ์เนี่ยใช่ไหม
เออก็เป็นอีกลุคหนึ่งรูปแบบหนึ่ง
ใช่ใช่
จริงๆอยากจะบอกอะไรหน่อยไหมว่าบ้านเรามันคือพื้นที่ส่วนตัวของเราไม่ใช่แบบถ้าจะจอดหรืออะไรอย่างเงี้ยทิ้งเบอร์ไว้หน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูว่าถ้ามาจอดหนูก็ไม่ว่าเลยหรอกเพราะว่า ก็เข้าใจเนาะคนมีรถอาจจะไม่มีที่จอด
อืม
แต่หน้าบ้านเราก็ไม่ใช่ที่จอดสาธารณะ
เออ
เออ
ก็บอกเราก็ได้แล้วก็ให้เราติดต่อกลับว่าจะมาย้ายไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อืมอืม
พี่
ตอนแรกเรา
อืม
ไปจอดหน้าบ้านหนูแล้วทิ้งเบอร์ไว้หนูก็แค่โทรมาย้าย
ก็คุยกันอืม
ตอนแรกเราโกรธไหมตอนแรกเราโกรธ
ไม่โกรธค่ะคือหนูไม่ได้โกรธอ๋อ โกรธ
เออ
โกรธหนึ่งทีเพราะรู้สึกว่ามาจอดบ่อยเกินแต่ว่าพอมีการคุยกันหนูบอกถ้ามาได้คุยกันมันอาจจะง่ายกว่านี้
จะทำไมเออ แล้วเขาไม่ใช่มาจอดครั้งแรกเหรอ
อืม
เอาเคยมาจอดแล้วก่อนหน้านั้นแล้วก็หายไปเบอร์ทะเบียนรถเดิมเลยอ๋อโอเค
แล้วอย่างป้ายที่ติดไว้ตรงหน้าบ้านติดนานหรือยังครับ
ตัวป้ายติดไว้ก่อนหนูไปต่างประเทศแล้วพอมันหลุดหนูกลับมาแล้วหนูก็ไปติด
ค่ะ อ๋อ
เขาอาจจะไม่เห็นป้ายหรือเปล่า
ไม่เห็นก็ไม่ต้องจอดพูดถึงนะมันเหมือนแบบป้ายห้ามทำอันเนี้ยแต่ถ้ามันไม่ต้องทำอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอ่ะ
เออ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  เออ
เข้าใจปะเหมือนป้ายห้ามตกปลาตามวัดอ่ะมันบางที่มันไม่ต้องติดมึงก็ไม่ต้องตกอ่ะ
เออเออเออ เออเออ
เออ
เก็ตไหม
จริงเออ
มันแบบปลามันไม่ต้องตกอยู่แล้วอ่ะมึงไม่ต้องติดก็ไม่ต้องตกอ่ะ
จริง เขารู้ไหมว่าเป็นบ้านเราดีกว่า
ไม่รู้ตำรวจยังไม่รู้เลยว่าหนูเป็นใครหนูก็ถึงบอกว่าหนูก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละพี่ไม่ใช่เขาบอกว่าเราเป็นอินฟูแล้ว
เออ
เออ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 
ตำรวจจะมาช่วยเหลือเลยไม่ใช่วันนั้น
อ่าอ่า
หนูสภาพ
วันที่ไปแจ้งความไม่ได้แต่งหน้า
อีนี่เหรออีนี่เหรอดังอ่ะถ้าตำรวจ
เออเออ
เออ
ถามอีนี่เหรอใครอะไรเขายังไม่รู้จักเลย
เราบอกว่าเป็นกะทิแล้วตำรวจ
เออ
เขาก็ไม่รู้
ออกนะ
อ่าโอเคเรื่องทุกอย่างจบเคลียร์
โอเค
ได้เคลียร์ค่ะปกติถ้าจะมาจอดก็มาบอก
เสร็จสรรพ อืม เออ
แต่ถ้าเขา
ดี
คุยกัน
มาขอโทษก็โอเค
ๆได้เขาต้องมาขอเนาะแต่เขาไม่เจอไงแต่ก็ได้หนูก็ให้อภัยตลอด
อืม
เพราะออกข่าวไปเยอะมากนะเขาต้องเห็นดิ
เพราะห
เออ
นูก็กลัวบางวัน
ก็เขาน่าจะเห็นแหละเนาะเขาถึงมาเอารถน่ะ
คือเวลาออกจากบ้านก็ต้องมองอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อก็มีคลิปทำคลิปออกมาแล้วนี่ที่ออกมามอง
ว่าจะมีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เ
เออ
ไม่มียังไม่เจอค่ะ
ออ อ่ะ